ไตเป็นอวัยวะขนาดเล็กนะครับ เท่ากำปั้นมือเราอยู่ในช่องท้องมีสองข้างซ้ายกับขวา หน้าที่หลักของไตเลยก็คือการควบคุมสมดุลให้ร่างกายมีระดับน้ำ ระดับเกลือแร่ ระดับความเป็นกรดด่างที่เหมาะสม เป็นระดับที่ร่างกายสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ และต้องรักษาระดับสมดุลแบบนี้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กระบวนการในการทำงานก็เริ่มจากการที่เลือดที่มาจากการสูบฉีดของหัวใจ ผ่านเข้าไปยังหลอดเลือดแดงที่ไต สารน้ำต่างๆในเลือดที่เข้าไปที่ไตหรือว่าเป็นของเสีย ก็จะถูกกรองจะถูกขับทิ้งออกมาเป็นปัสสาวะ เลือดที่ผ่านการกรองแล้วก็จะถูกส่งกลับมายังระบบการไหลเวียนของเลือดในร่างกาย นอกจากนี้แล้วไตยังมีหน้าที่ในการที่จะสร้างสารที่ช่วยในการควบคุมระดับความดันโลหิตให้เหมาะสม สร้างสารในการที่จะกระตุ้นไขกระดูกในการที่จะสร้างเม็ดเลือดแดงให้กับร่างกาย แล้วก็หน้าที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าไตยังมีหน้าที่ในการกระตุ้นวิตามินดีในการช่วยดูดซึมแคลเซียม สร้างความสมดุลระหว่างแคลเซียมกับฟอสฟอรัส ซึ่งจะทำให้กระดูกมีความแข็งแรง